ความน่าเชื่อถือไม่ได้วัดกันที่อายุหรือยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งใดๆ ไม่ใช่เพียงเพราะใครแก่กว่าหรืออยู่สูงกว่า แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลึกกว่านั้นคือ ความคิด คำพูด และการกระทำที่แสดงออกมาด้วยความจริงใจ คนที่คิดดี พูดตรง ทำจริง แม้ไม่มีตำแหน่งใดๆ เลย ก็ยังมีพลังในใจให้ผู้อื่นได้มากกว่าคนที่มีอำนาจแต่ขาดความจริง ขาดความจริงใจ เพราะสุดท้ายแล้ว คนจะศรัทธาเราไม่ใช่เพราะว่าเรามีอะไร แต่เขารู้สึกได้ว่าเราจริงใจกับเขา นั่นแหละคือรากของความน่าเชื่อถือที่มั่นคงกว่าเครื่องหมายใดๆ บนบ่าหรือท้ายชื่อ จงสร้างความน่าเชื่อถือด้วยใจที่ดีและการกระทำที่ซื่อตรง แล้วเราจะกลายเป็นคนมีค่าในสายตาของคนอื่น